สวัสดีค่ะ มาพ้อกับนกปุยอีกแล้วเนาะค่ะ เช้าวันอาทิตย์เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เฮากะสิเดินทางไป เยี่ยมลูกชายเนาะค่ะ แต่ว่า เฮาเดินทางตั้งแต่ตีสามค่ะ ตอนนี้ก็ ถึงเวลาพักดื่มค่ะกาแฟคาปูชิโน่แล้วเนาะค่ะ ค่ะ เฮากะ มาดื่ม คาปูชิโน่ กันเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็ เป็น stop แรกก็เป็นพักแรกของเฮาแล้วเฮาก็สิเดินทางต่อไปเลยเนาะค่ะ ตอนนี้เฮาก็ เดินทางต่อแล้วล่ะค่ะเฮาก็สิไปอั่น ทาง ฮัมบวร์กเนาะค่ะ ค่ะฮัมบวร์กหรือแฮมแฮมเบิร์กค่ะ นี่เป็นอัน เฮาเข้าไปลอดอุโมงค์ของ ฮัมบวร์กค่ะที่ ที่เขาเอิ้นเอเวนเทิร์นนะคะที่ว่าอันอันนี้ มันจะยาว ประมาณสามกิโลกว่าเนาะค่ะค่ะมันจะ อันนี้มันก็จะเฮ็ดอยู่ใต้น้ำเนาะค่ะ เฮาก็ต้องผ่านทางนี้ไปเนาะค่ะแล้วก็ เฮาก็จะเดินทางไปหาลูกชายค่ะอยู่ทาง เอ่ออยู่เกาะค่ะลูกชายเพิ่นไปย้ายไปอยู่เกาะเนาะค่ะ ค่ะเฮาก็เดินทางมานี่ค่ะผ่านทวนเอ่ยผ่านอุโมงค์มาแล้วเนาะค่ะออกมา ออกมาต่อไปเฮาก็สิสถานีต่อไปคือเฮาสิไปอันนั้นค่ะไปเอ่อ ขึ้นรถไฟเนาะค่ะเอารถเฮานี่ไปขึ้นรถไฟแล้วก็ ข้ามฝั่งไป เอ่อเกาะที่ลูกชายอยู่เนาะค่ะชื่ออั่นเมือง Sylt เนาะค่ะ ค่ะตอนนี้เฮาก็อยู่เทิง รถไฟแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะรถเฮาอยู่เทิงรถไฟแต่ว่าอากาศบ่ค่อยดีก็เลยบ่ได้เปิด กระจกรถเปิดหน้าต่างเปิดหยังเนาะค่ะได้ถ่ายในรถเนาะค่ะเพราะว่าฝนตกตลอดทางเนาะค่ะ มาถึงทางนี้ฝนตกตลอดทางค่ะทางฮัมบวร์กบ่ได้ตกเนาะค่ะนี่ค่ะเฮาก็จะ ขึ้นรถ เอารถขึ้นรถไฟไปอย่างนี้เรื่อยๆเนาะค่ะ จนกว่าจะไปถึง เฮาคือไปจอดที่สถานีเวสเตอร์ลันเนาะค่ะอืม นี่ค่ะบรรยากาศ ชมไปเรื่อยๆเนาะค่ะบรรยากาศของเอ่อ ทางเหนือของเอ่อเยอรมันเนาะค่ะก็สวยงามเฮาก็สิเอ่อ เอ่อชมวิวชมทิวทัศน์ข้างทางไปเนาะค่ะ แล้วเฮาก็ นั่งจั่งซี้ล่ะค่ะไปเรื่อยๆชมทิวทัศน์ทิวทางนี่ก็เป็นแผ่น อิหยังเกาะเขาเอิ้นที่ว่า พลังแสงอาทิตย์นะคะ แล้วก็นี่ <laughs> หนูปุ้ยก็เอิ้นแต่ว่าพัดลมใหญ่พัดลมใหญ่ค่ะ ที่เขาเป็นกังหันลมเนาะค่ะนี่อืม ที่ มีหลายมีเยอะแยะเลยเนาะค่ะอยู่ทางนี้ค่ะ เขาก็สิเป็นชมทุ่งชมหยังไปจั่งซี้ล่ะค่ะ นั่งรถไปเรื่อยๆ นั่ง รถที่ว่าเทิงรถไฟไปเรื่อยๆค่ะเราบ่ได้ลงจากรถเนาะค่ะเรา ต้องนั่งอยู่ในรถไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะเป็นก็ เป็นเราสินั่งรถไปประมาณอ่า สี่สิบห้านาทีค่ะแล้วมันก็จะจะถึง จุดหมายปลายทางที่เราสิไปเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้มันก็สิเป็นเอ่อ เอ่อ เป็น See เป็นทะเลเนาะค่ะ มันชื่อ Nordsee เนาะค่ะนี่ค่ะ ก็สิเห็นบ่ชัดปานใดดอกค่ะ แต่ว่าก็นี่ค่ะ นำข้างทางนี่ล่ะมีก็เป็นทะเลทั้งนั้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็งามคือกันกับบ้านเราล่ะค่ะทางนี้ ก็มีนักท่องเที่ยวนักหยังเขาก็มาเที่ยวหลายอยู่ค่ะ เบิ่งแต่อั่นรถที่ขึ้นรถไฟมานำกันนี่ก็ หลายเติบเนาะค่ะ ค่ะหนูปุ้ยก็สิไปยามลูกนี่ก็ประมาณ เอ่อ สี่มื้อเนาะค่ะบ่บ่ได้มาโดน อั่นขับรถมาตั้งไกลเนาะค่ะแปดเก้าร้อยกิโลก็มาส่ำนี้ค่ะเพราะ เพราะว่าหน้าที่การงานเนาะค่ะ เพราะว่าอั่น เอ่อร้านนวดเราก็ปิดมาเนาะค่ะ ปิดมาก็ขาดรายได้เราก็ ค่าใช้จ่ายเราก็ยังมีต่อไปแต่ว่าก็ มาพักผ่อนสมอง พักผ่อนร่างกายแหน่ค่ะ เฮ็ดแต่งานไปมันก็บ่มีอั่น อั่นเวลาพักเวลาหยังให้กับเจ้าของเลยเนาะค่ะ เออก็ต้องหาเวลาส่วนตัว มาจั่งซี้เนาะค่ะ ถ้าเราบ่ปิดร้านเราก็บ่ได้มาจักเที่ยประมาณนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ ตอนนี้โควิดมันก็โอเคแล้วเราฉีดวัคซีนแล้วเราก็ เอ่อ ไปไสมาไสได้ อั่น เอ่อสะดวกเนาะค่ะ แล้วก็ เอ่อแต่ว่าก็ต้องใส่แมสต้องใส่หยังอยู่ตลอดเวลาอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าอั่น save เจ้าของ save ผู้อื่นนำ save เจ้าของนำเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ทะเลก็สิโค้งไปเรื่อยๆค่ะ ไปจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าได้เปิดหน้าต่างเบิ่งนี่ก็คือสิ เอ่อ สวยงามเนาะกลิ่นอายทะเลเข้ามาเนาะค่ะ ค่ะใกล้สิฮอดแล้วเนาะค่ะใกล้สิฮอดอั่นสถานีแล้วนี่ค่ะ เข้ามารถเราก็สิเข้ามาแล้วเนาะค่ะ มาถึงสถานี ใกล้สิถึงสถานีที่เราสิ เอ่อ ขับรถต่อไปค่ะนี่ก็ เดี๋ยวเราก็ถึงสถานีแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ Westerland Sylt เนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็ขับรถมาเรื่อยๆค่ะ เอ่อ มาบ้านพักตากอากาศที่ลูกเตรียมไว้ให้เนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ